สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง เสี่ยวเอ้อ Official วันนี้เราอยู่กับตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซาน ซึ่งเนื้อหาเหตุการณ์ที่เสี่ยวเอ้อจะนำมาเล่าต่อไปนี้ จะอยู่ช่วงท้ายๆของนิยายนะครับ ก่อนจะเข้าไปรับฟังในคลิปนี้เสี่ยวเอ้อก็มีสินค้าที่อยากจะนำมาแนะนำ เสี่ยวเอ้อขอแนะนำกาแฟสุขภาพ ซึ่งหอมอร่อยและดีต่อสุขภาพมากๆ กาแฟพระจันทร์ยิ้ม ยี่สิบเก้า อิน วัน เป็นกาแฟสมุนไพร มีส่วนผสมของตังถังเช่า เห็ดหลินจือ โสม องุ่น งาดำ เมล็ดเจีย โกจิเบอร์รี่ เชอร์รี่ แครอท และชาเขียว กาแฟพระจันทร์ยิ้มปราศจากน้ำตาล คอเลสเตอรอล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สนับสนุนช่องเสี่ยวเอ้อดื่มกาแฟพระจันทร์ยิ้มนะครับ สำหรับแฟนๆช่องเสี่ยวเอ้อจะมีของแถมให้เป็นกรณีพิเศษ สนใจศึกษารายละเอียดเพิ่มเติม คลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ต่อไปก็เข้าสู่เนื้อเรื่องกันได้เลยนะครับ คำเตือนเนื้อหาต่อไปนี้เป็นการสปอย ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับฟังได้เลยครับ ถังซานสีครามปรากฏตัวขึ้น แล้วเข้าไปในร่างกายของถังซาน ในที่สุดก็มีเสียงที่ทุกคนอยากได้ยินมากที่สุด ดังขึ้นมาว่า ข้ากลับมาแล้ว หลังจากถังซานสีครามก้าวเข้ามาในห้องโถง ย่อมแสดงว่าเขากลับมาแล้วอย่างแท้จริง ถังซานสีครามก็คือจิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ของเขานั่นเอง เมื่อจิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์กลับมา ย่อมแสดงว่าเทพสมุทรก็กลับมามีชีวิตอีกครั้ง ในที่สุดการฟื้นคืนชีพก็ครบถ้วนสมบูรณ์ การฟื้นคืนชีพของพระเจ้าในโลกมนุษย์ เป็นเหมือนเรื่องที่เพ้อฝัน ทุกขั้นตอนล้วนทำได้ยากอย่างยิ่ง แทบจะเป็นไปไม่ได้ อย่างไรก็ตามการที่ถังซานฟื้นคืนชีพมาได้ ไม่เพียงอาศัยทักษะการหลอมรวมวิญญาณยุทธของอ้าวซือขากับหนิงหลงหลง ที่อัญเชิญพระเจ้าทั้งสององค์มาที่นี่ แล้วใช้แสงพระเจ้าฟื้นคืนชีพของพวกเขา แต่ยังรวมถึงการได้รับพลังแห่งศรัทธา จากคำอธิษฐานของเหล่าทหารนับล้านคนของจักรวรรดิเทียนโตอีกด้วย จนสามารถทำให้ร่างกายที่เป็นพระเจ้าของถังซานได้รับการฟื้นฟู สำหรับจิตวิญญาณของเขานั้นได้รับการฟื้นฟูโดยแสงป้องกันสูงสุดของเจตนารมณ์ศักดิ์สิทธิ์ที่เขาฝากไว้บนภูเขาศักดิ์สิทธิ์ของเกาะเทพสมุทร พร้อมกับคำอธิษฐานอันแรงกล้าของสัตว์ทะเลนับพันล้านชีวิต โดยมีพรหมยุทธ์ผู้พิทักษ์เสาศักดิ์สิทธิ์ทั้งเจ็ดเป็นผู้นำ ตำหนักเทพสมุทร ภูเขาศักดิ์สิทธิ์ รวมทั้งสถานที่ต่างๆที่ตั้งอยู่บนเกาะเทพสมุทร ทุกที่ล้วนมีพลังของเทพสมุทรซ่อนอยู่ และยังเป็นสถานที่ไว้สำหรับสืบทอดความเป็นพระเจ้าของเทพสมุทร ซึ่งในตอนที่ถังซานได้รับการสืบทอดเป็นเทพสมุทร เขาเคยฝากเจตนารมณ์ศักดิ์สิทธิ์ของตัวเองไว้ที่นี่ และโชคดีที่มันไม่ได้หายไปอย่างรวดเร็ว หลังจากที่เขาถูกปิปิตงสังหาร แน่นอนว่านี่เป็นความพยายามของพรหมยุทธ์ผู้พิทักษ์เสาศักดิ์สิทธิ์ทั้งเจ็ดที่นำโดยพรหมยุทธ์มังกรสมุทร หากพวกเขาไม่ได้เริ่มต้นใช้แสงป้องกันขั้นสูงสุดบนเกาะเทพสมุทร แล้วรวบรวมพลังแห่งศรัทธาจากสิ่งมีชีวิตในมหาสมุทร ถังซานคงไม่อาจฟื้นคืนชีพได้อย่างแน่นอน ถังซานค่อยๆลืมตาขึ้น แสงสีครามในห้องโถงก็หายไปในทันที ความรู้สึกหายใจไม่ออกของทุกคนก่อนหน้านี้ก็หายไปด้วย เสี่ยวอู่มองไปยังถังซาน เมื่อนางเห็นแสงศักดิ์สิทธิ์ส่องประกายในดวงตาของเขา นางก็คลายความเป็นกังวล ร่างกายที่เหนื่อยล้ามาตลอดสองวัน อีกทั้งยังต้องทนทรมานกับพลังอันหนาวเหน็บที่อยู่ในร่างกาย จากนั้นนางก็หมดสติแล้วซบไปที่อกของหลิวเอ้อหลง ในช่วงเวลาเดียวกัน แสงสีแดงที่ปกคลุมห้องโถงทั้งหมดก็หายไป แล้วไหลกลับเข้าสู่ร่างกายของเสี่ยวอู่อย่างเงียบๆ โดยไม่มีเสียงใดๆเกิดขึ้น แม้แต่ถังซานที่ฟื้นคืนชีพก็ยังสัมผัสไม่ได้ อีกทั้งพลังอันหนาวเหน็บในร่างกายของเสี่ยวอู่ก็หายไปอย่างไร้ร่องรอย ใบหน้าของถังซานสว่างไสวด้วยแสงจางๆ เผยให้เห็นการแสดงถึงอารมณ์ที่ลึกซึ้ง ดวงตาของเขามองไปยังแต่ละคน พร้อมกับกำหมัดไว้แน่น โดยไม่รู้ตัว แล้วเอ่ยขึ้นว่า ขอบใจมาก ขอบใจทุกคนมาก ต่อมามีแสงสีครามอันยิ่งใหญ่ เปล่งออกมาจากร่างกายของถังซาน แล้วแพร่กระจายล้อมรอบทุกคน พลังเทพสมุทรอันอ่อนโยนช่วยหล่อเลี้ยงขจัดความเหนื่อยล้า และความวิตกกังวลที่สะสมมาตลอดสองวันที่ผ่านมาของแต่ละคน เสี่ยเปิงคุกเข่าลงกับพื้นทันที มีน้ำตาไหลอาบบนใบหน้า ขณะมองไปยังถังซานแล้วเอ่ยขึ้นว่า อาจารย์ ในที่สุดท่านก็ฟื้นกลับขึ้นมา ทั้งหมดเป็นความผิดของข้า ท่านทุ่มเทและเสียสละมามากแล้วเพื่อจักรวรรดิแห่งนี้ ถังซานที่ลอยอยู่ก็ลงมาที่พื้น จากนั้นพยุงเสี่ยเปิงให้ลุกขึ้นยืน พร้อมกล่าวว่า เสี่ยเปิงเจ้าทำได้ดีมากแม้ว่าข้าจะถูกปิปิตงสังหาร แต่จิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ของข้าที่กระจัดกระจายก็สามารถมองเห็นทุกอย่างจากบนท้องฟ้า เจ้าคู่ควรกับตำแหน่งจักรพรรดิของจักรวรรดิเทียนโต เจ้าคือราชาที่ดีที่สุดเท่าที่จักรวรรดิเคยมีมาหลายชั่วอายุคน เสี่ยเปิงส่ายหัวอย่างแรงพร้อมพูดขึ้นว่า ไม่ใช่นะอาจารย์ ข้าไม่ใช่ราชาที่ดี ข้าไม่มีแม้แต่พลังที่จะปกป้องดูแลประชาชนของข้า อาจารย์ข้ามีบางอย่างที่อยากจะพูด ข้าไม่อยากให้ท่านลงไปในสนามรบอีกแล้ว ถังซานตบไหล่เสี่ยเปิงเบาๆพร้อมบอกว่าไม่ต้องพูดอะไรอีกแล้ว บางสิ่งบางอย่างไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ ทุกอย่างย่อมมีจุดจบ ทั้งปีปีตงเฉียนเหลินเสียรวมทั้งข้าก็ต้องมีบทสรุปสุดท้ายเหมือนกัน พวกนางคงไม่ปล่อยข้าไป และในทางตรงกันข้าม ข้าก็จะไม่ปล่อยพวกนางไปเหมือนกัน ถังห้าวกับอาจารย์ใหญ่เดินเข้าไปหาถังซานพร้อมพูดขึ้นว่า เสี่ยวซาน ถังซานมองไปที่พ่อทั้งสองคนของเขา ก่อนจะเอ่ยขึ้นว่า ท่านพ่อข้าขอโทษที่ทำให้พวกท่านทั้งสองเป็นห่วง ริมฝีปากของเขาสั่น แน่นอนว่าเขารู้ว่าตัวเองโชคดีแค่ไหนที่ฟื้นขึ้นมาได้อีกครั้ง อย่างไรก็ตามหัวใจของเขาไม่ได้รู้สึกผ่อนคลายแม้แต่น้อย เพราะเขายังต้องเผชิญหน้ากับพวกนางอีกครั้งในอนาคต การเอาชนะสองพระเจ้าย่อมพูดง่ายแต่ทำได้ยาก ถังซานมองไปยังดวงตาพ่อทั้งสองคนของเขา เขาย่อมรู้ดีว่าไม่มีใครอยากให้เขาออกไปเสี่ยงชีวิตอีกแล้ว และก็ไม่มีใครอยากสูญเสียเขาไปอีกครั้ง หากถังซานคิดจะจากไปจากการสู้รบในครั้งนี้ แน่นอนว่าทั้งปีปีตงและเฉียนเหลินเซียก็ไม่มีทางรั้งเขาไว้ได้ แม้ว่าพวกนางจะร่วมมือกันก็ตาม แต่เขาจะจากไปจริงๆอย่างนั้นหรือ ถังซานที่คิดอยู่ในใจก็เอ่ยขึ้นมาว่า ท่านพ่อ ชีวิตที่สองของข้าขอมอบให้กับทุกคน ข้าไม่สามารถละทิ้งคนที่เชื่อมั่นในตัวข้าได้ พวกท่านไม่จำเป็นต้องเอ่ยอะไรอีก สิ่งที่สำคัญที่สุดในตอนนี้คือ การคิดหาวิธีเอาชนะปีปีตงและเฉียนเหลินเซีย ในขณะที่พูดเขาก็ก้าวไปข้างหน้า แล้วสวมกอดพวกเขาทั้งสองคน เพื่อแสดงความมุ่งมั่นของตัวเอง ถังห้าวกับอาจารย์ใหญ่ไม่ได้เอ่ยพูดอะไรเพิ่มเติม พวกเขาเพียงมองถังซานด้วยความรู้สึกที่ซับซ้อน จากนั้นถังซานเดินเข้ามาหาเอ้าซือขากับหนิงหลงหลง หลังจากได้รับการหล่อเลี้ยงด้วยพลังของเทพสมุทร พวกเขาก็มีอาการดีขึ้นมาก แต่ความเหนื่อยล้ายังคงมีอยู่ พวกเขาไม่สามารถแม้แต่จะยืนขึ้นได้ ถังซานเอื้อมมือไปวางบนไหล่ของพวกเขาทั้งสองคน มีพลังของเทพสมุทรที่บริสุทธิ์ไหลเข้าไปที่สหายทั้งสองคนของเขา ถังซานเอ่ยขึ้นมาว่า เสี่ยวอ้าวหลงหลง ความช่วยเหลืออันยิ่งใหญ่ในครั้งนี้ ข้ารู้สึกซาบซึ้งใจยิ่งนัก จนไม่สามารถหาคำพูดใดๆพูดออกมาได้เพื่อแสดงคำขอบคุณ ส่วนพลังวิญญาณของพวกเจ้าไม่ได้หายไปอย่างถาวร ข้าได้ใช้พลังเทพสมุทรปลุกมันขึ้นมาแล้ว แต่อาจต้องใช้เวลาในการฟักฟื้นตัวนานหน่อย แม้แต่พลังของข้าก็ไม่สามารถฟื้นฟูให้ได้ในทันที อาจต้องใช้เวลาอย่างน้อยหนึ่งปี อาวซือขาที่ได้ยินเช่นนี้ก็อดไม่ได้ที่จะหัวเราะออกมา แล้วเอ่ยขึ้นว่า การชุบชีวิตมนุษย์ต้องใช้เวลาฟักฟื้นตัวหนึ่งเดือน แต่การฟื้นคืนชีพของพระเจ้ากลับต้องใช้เวลาฟักฟื้นตัวหนึ่งปี ช่างเป็นเงื่อนไขที่ดี ดีกว่าไส้กรอกของข้ามาก แต่จะดีกว่าถ้ามันไม่เกิดขึ้นอีก หนิงหลงหลงมองไปยังถังซานด้วยสายตาที่แดงก่ำ นางอยากจะเรียกถังซานว่าพี่ชาย แต่ก็ไม่ได้เอ่ยออกมา จากนั้นถังซานหันไปมองเสี่ยวอู่ที่หมดสติอยู่ในอ้อมแขนของหลิวเอ้อหลง เขาระงับอารมณ์ความรู้สึกที่ปั่นป่วนของตัวเอง แล้วหันไปมองคนอื่นๆที่อยู่รอบๆพร้อมพูดขึ้นว่า ปีปีตงให้เวลาพวกเราสามวัน ตอนนี้เหลืออีกแค่หนึ่งวัน การต่อสู้ในครั้งที่แล้ว ปีปีตงมาปรากฏตัวขึ้นอย่างกระทันหัน ทำให้ข้าไม่รู้ถึงความแข็งแกร่งของนาง ตอนนี้ข้าฟื้นคืนชีพได้แล้ว ให้เวลาข้าอีกหนึ่งวัน ข้าจะกลับมาแข็งแกร่งได้อย่างแน่นอน และข้าจะต่อสู้กับพวกนางอีกครั้ง ข้ามั่นใจว่าจะสามารถเอาชนะพวกนางได้ ขอให้ทุกคนเชื่อมั่นในตัวข้า จากนั้นหันไปมองยังเสี่ยเปิงพร้อมบอกว่า เสี่ยเปิงช่วยปิดเรื่องที่ข้าฟื้นคืนชีพกลับมาเป็นความลับ อย่าแพร่กระจายออกไป พรุ่งนี้จะเป็นการต่อสู้ครั้งสุดท้ายของข้ากับพวกนาง ตัดสินผลแพ้ชนะกันอีกครั้ง เสี่ยเปิงที่ได้ยินเช่นนี้ก็เอ่ยขึ้นมาทันทีว่า ได้เลยครับอาจารย์ ท่านไม่ต้องเป็นกังวล พวกเราจะเก็บเรื่องนี้เป็นความลับ ไม่แพร่งพรายให้ศัตรูได้รู้อย่างแน่นอน อีกทั้งได้ยินถังซานแสดงความมั่นใจในการเอาชนะสองพระเจ้าที่อยู่ฝั่งตรงข้ามได้ เสี่ยเปิงก็ไม่อาจซ่อนความรู้สึกที่ตื่นเต้นของตัวเองได้ เพราะเขารู้ดีว่าถังซานไม่เคยพูดโกหก เมื่อเขาบอกว่าทำได้ นั่นย่อมหมายความว่าเขาต้องทำได้อย่างแน่นอน ถังซานพูดขึ้นอย่างช้าๆว่า รบกวนทุกคนออกไปจากที่นี่ก่อน ข้าขอทำสมาธิเพื่อฟื้นฟูพลังศักดิ์สิทธิ์ให้กลับมาได้มากที่สุด ทุกคนต่างพยักหน้า จากนั้นเสี่ยเปิงนำพาเหล่าแม่ทัพในกองเดินออกไปด้านนอกเป็นกลุ่มแรก อาจารย์ใหญ่อดไม่ได้ที่จะเอ่ยถามจึงพูดขึ้นมาว่า เสี่ยวซานเจ้ามั่นใจจริงๆหรือในการเผชิญหน้ากับพระเจ้าในรูปแบบหนึ่งต่อสอง ถังซานยิ้มอย่างมั่นใจพร้อมตอบว่า ท่านพ่อท่านยังเป็นอาจารย์ของข้าอีกด้วย ท่านเป็นคนสอนข้ามาตลอด หรือว่าท่านเองก็ไม่เชื่อมั่นในตัวข้า ข้าเคยโกหกท่านหรือไม่ ไม่ต้องเป็นกังวล ข้ารู้จุดอ่อนของปีปีตงกับเฉียนเหลินเสียแล้ว หากข้าระมัดระวังขึ้นอีกหน่อย ข้าก็มั่นใจว่าจะได้รับชัยชนะเหนือพวกนางอย่างแน่นอน อาจารย์ใหญ่ถอนหายใจเล็กน้อยก่อนจะเอ่ยขึ้นว่า นั่นคือสิ่งที่ดี แต่เจ้าต้องจำไว้ ไม่ว่าจะทำอะไร ให้คำนึงถึงชีวิตของตัวเองเป็นอันดับแรก ข้าทนไม่ได้ที่ต้องสูญเสียลูกชายไปอีก หลังจากพูดจบอาจารย์ใหญ่โบกมือขึ้น ให้หลิวเอ้อหลงกับฟู่หลันเต๋อเดินตามเขาออกไปจากห้องโถง ถังซานมองไปยังเสี่ยวอู่ที่อยู่ในอ้อมกอดของหลิวเอ้อหลง เขาพยายามยับยั้งความรู้สึกของตัวเองที่เดือดพล่าน แล้วเอ่ยขึ้นมาว่า ท่านแม่รบกวนท่านช่วยดูแลเสี่ยวอู่ด้วย หลิวเอ้อหลงมองไปยังถังซานพร้อมกับพยักหน้าอย่างสุดซึ้ง ในตอนนี้ทุกคนออกไปจากห้องโถงหมดแล้ว เหลือเพียงถังเฮ่า จากนั้นเขาเดินเข้าไปหาถังซานพร้อมเอ่ยถามว่า เสี่ยวซานเจ้าตัดสินใจดีแล้วใช่ไหม ถังซานดูตกใจหลังจากได้ยินคำพูดพ่อของเขา จึงพูดขึ้นมาว่า ท่านพ่อหมายความว่าอย่างไร ข้าตัดสินใจเรื่องอะไร ถังเฮ่ามองดูถังซานอย่างใจเย็นก่อนจะกล่าวว่า ไม่จำเป็นต้องแสร้งทำอีกต่อไปเมื่ออยู่ต่อหน้าข้า เจ้าอาจโกหกคนอื่นได้ แต่เจ้าโกหกข้าไม่ได้ เจ้าคือลูกชายของข้า มีบางแง่มุมที่เจ้าเหมือนกับข้า และมีบางอย่างที่เจ้าอาจไม่เคยรู้มาก่อน แม้ว่าการแสดงออกของเจ้าจะดูมั่นใจ ไม่ว่าจะเป็นคำพูด ใบหน้า ท่าทาง จนไม่อาจหาข้อบกพร่องได้ แต่เมื่อไหร่ที่เจ้าโกหก มือขวาของเจ้าจะจับไปที่ชายเสื้อโดยไม่รู้ตัว ข้าเองก็เป็นเหมือนกัน ข้าไม่ได้สังเกตก่อนหน้านี้ เพราะข้ารู้ว่าเจ้าจะไม่โกหก แต่เจ้าเพิ่งทำสิ่งนั้นในขณะที่พูดกับคนอื่นๆก่อนหน้านี้ ในการเผชิญหน้ากับพระเจ้าหนึ่งต่อสอง เจ้ามั่นใจจริงๆหรือว่าจะสามารถเอาชนะได้ เท่าที่ข้าพอจะคาดเดาได้ แม้ว่าเจ้าอาจจะเอาชนะไม่ได้ แต่ก็จะตายไปพร้อมกับพวกเขา นี่คือสิ่งที่เจ้าตั้งใจจะทำใช่ไหม ถังซานมองไปยังถังเฮ่า เขาไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่า พ่อของเขาจะเข้าใจเขาได้ดีถึงเพียงนี้ จากนั้นหายใจเข้าลึกๆ พร้อมกับพยักหน้าอย่างเงียบๆ แล้วเอ่ยขึ้นมาว่า ท่านพ่อ ข้าไม่มีทางเลือกอื่น ข้าไม่สามารถทนดูจักรวรรดิเทียนโตถูกทำลายได้ และที่สำคัญปีปีตงยังเป็นศัตรูกับท่านพ่อ ท่านแม่ ท่านอาจารย์ รวมถึงศัตรูของข้าด้วย ข้าไม่มีทางให้ถอยหลังอีกแล้ว ข้าสามารถฟื้นกลับมาได้ด้วยพลังของทุกคน ดังนั้นข้าจะพยายามอย่างเต็มที่ ทำในสิ่งที่ข้าทำได้ ข้าเชื่อว่าพวกท่านจะเข้าใจในสิ่งที่ข้ากำลังจะทำ สนามรบไม่สามารถคาดเดาผลลัพธ์ได้ แต่บางทีข้าอาจโชคดีรอดชีวิตกลับมาได้ ถังเฮ่าพูดขึ้นอย่างไม่ค่อยพอใจว่า มันอาจไม่โชคดีเหมือนคราวที่แล้ว เสี่ยวซานข้าจะไม่ยอมให้เจ้าทำเช่นนั้นอย่างแน่นอน อาจารย์ใหญ่และข้ามีลูกชายเพียงคนเดียว อย่าบอกนะว่าเจ้าจะให้คนเป็นพ่ออย่างข้ามองดูลูกชายของตัวเองตายไปต่อหน้า เจ้าสามารถทำเช่นนั้นได้ แต่ต้องข้ามศพข้าไปก่อน กาแฟสุขภาพหอมอร่อยต้องกาแฟพระจันทร์ยิ้ม อย่าลืมผลิตภัณฑ์พระจันทร์ยิ้มนะครับ ถังซานมองไปยังดวงตาของถังเฮ่าที่เต็มไปด้วยความดื้อรั้น แล้วถอนหายใจก่อนจะเอ่ยขึ้นมาว่า ท่านพ่อข้าขอโทษ ขณะที่พูดมีแสงสีครามแพร่กระจายออกมาจากร่างกายของเขาอย่างเงียบๆ พร้อมปรากฏถังซานสีครามอยู่ที่ด้านหลังของถังเฮ่า ถังเฮ่าพยายามขัดขืนอย่างสุดแรง แต่ก็พบว่าไม่สามารถขยับร่างกายได้ จากนั้นล้มไปซบที่หน้าอกของถังซาน ถังซานยิ้มเล็กน้อยโอบกอดพ่อของเขา พร้อมเอ่ยด้วยน้ำเสียงที่จริงจังว่า ไม่ว่าจะเพื่อท่าน เพื่อเสี่ยวอู่หรือเพื่อคนอื่นๆก็ตาม ข้าไม่สามารถถอยหลังกลับได้แล้ว ข้าจำเป็นต้องต่อสู้ แสงสีครามกระพริบ จากนั้นร่างจิตวิญญาณก็รวมเข้ากับร่างกายของถังซาน หลังจากที่เขาตายแล้วฟื้นคืนชีพกลับมา ถังซานได้ผ่านความยากลำบากมาอย่างมากมาย และในที่สุดเขาก็สามารถเปิดใช้พลังเทพสมุทรออกมาได้อย่างสมบูรณ์ ทำให้เขาเข้าใจเกี่ยวกับความสามารถของจิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์และร่างกายของเขาได้อย่างลึกซึ้ง นี่จึงเป็นเหตุผลที่ทำให้เขามั่นใจว่าจะได้รับชัยชนะในวันพรุ่งนี้ จากนั้นสะบัดมือเบาๆ เพื่อเปิดช่องว่างในอากาศ แล้ววางถังเฮ่าไว้ที่ด้านใน ซึ่งบริเวณด้านในมีรูปแบบเหมือนกับพลังเวทมนต์แปลกๆกระจัดกระจายอยู่รอบๆ ถังซานใช้พลังศักดิ์สิทธิ์ของตัวเองสร้างพื้นที่นี้ขึ้นมา ผลของมันอยู่ได้สองวัน หลังจากสองวันผ่านไป แม้ว่าถังซานจะไม่ทำลาย มันก็จะสลายตัวเองไปโดยอัตโนมัติ และถังเฮ่าก็จะออกมาได้ เมื่อถึงเวลานั้น เหตุการณ์ทุกอย่างคงจะสงบลง ถังซานตัดสินใจแล้ว เขาไม่มีทางเลือกอื่นจึงจำเป็นต้องทำเช่นนี้ แม้แต่กับพ่อของตัวเองก็ตาม จากนั้นถังซานนั่งขัดสมาธิลงกับพื้น เพื่อกระตุ้นพลังศักดิ์สิทธิ์ มีแสงสีครามปกคลุมร่างกายของเขา ถังซานเริ่มทำสมาธิโดยไม่ปลดปล่อยเจตนารมณ์ศักดิ์สิทธิ์ของตัวเองออกมา แม้ว่าปีปีตงจะอยู่ตรงหน้าในตอนนี้ ก็ไม่อาจสัมผัสได้ถึงความผันผวนของพลังในร่างกายของเขาได้ ในแง่นี้แน่นอนว่าถังซานเหนือกว่าปีปีตงและเฉินเหลินเซีย หนึ่งวันผ่านไปอย่างรวดเร็ว ไม่มีใครมารบกวนถังซาน แม้ว่าเสี่ยวอู่จะตื่นขึ้นมาแล้ว แต่นางก็ไม่ได้มาหาเขา แดดยามเช้าของเช้าวันใหม่โผล่พ้นขอบฟ้า ถังซานก็ลืมตาขึ้นมาทันที มีแสงประกายสีครามในดวงตา ในขณะที่เขาลุกขึ้นยืน ก็ดูเหมือนกับคนธรรมดาทั่วไป การผสานระหว่างจิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์กับร่างกายเกือบจะเสร็จสมบูรณ์ ทำให้เขาเหมือนได้กลับไปสู่ตัวตนที่แท้จริงของตัวเองอีกครั้ง จากนั้นเดินไปทางประตู ทุกคนต่างรอเขาอยู่ที่ด้านนอก เมื่อเขาเปิดประตูออกก็มองเห็นเสี่ยเปิง อาจารย์ใหญ่และเสี่ยวอู่ยืนอยู่ตรงหน้า สายตาของทุกคนต่างมองมาที่เขา ถังซานยิ้มเล็กน้อยก่อนจะเอ่ยขึ้นว่า ไม่จำเป็นต้องกังวล ทุกอย่างจะจบลงด้วยการต่อสู้ในครั้งนี้ อาจารย์ใหญ่มองเข้าไปในดวงตาของถังซาน พร้อมกล่าวว่า เสี่ยวซานโปรดจำไว้ว่า ไม่ว่าเจ้าจะอยู่ที่ไหน พวกเราทุกคนก็จะอยู่กับเจ้าเสมอ ถังซานถอนหายใจเบาๆ เขารู้ว่าอาจารย์ใหญ่ได้สังเกตเห็นบางสิ่งบางอย่างที่อยู่ด้านหลังของเขา พ่อของเขาหายไปหนึ่งวัน ทุกคนจะไม่สงสัยได้อย่างไร แต่ถังซานก็ไม่ได้เอ่ยอธิบายเรื่องนี้ จากนั้นหันไปมองดวงอาทิตย์ยามเช้าบนท้องฟ้า ต่อมามีแสงสีครามปกคลุมร่างกายของเขา แล้วพูดขึ้นมาว่า ไปกันเถอะ ในขณะเดียวกันแสงสีครามก็ปกคลุมห่อหุ้มร่างกายของทุกคนเช่นเดียวกัน จนดูเหมือนกับลูกบอลยักษ์สีคราม จากนั้นทุกคนลอยขึ้นไปในอากาศพร้อมกัน เพียงไม่นานก็มาถึงยอดเขาของภูเขามงคล การแสดงออกของอาจารย์ใหญ่เปลี่ยนไปเล็กน้อย เขามองเห็นพลังศักดิ์สิทธิ์ของถังซานเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ความเป็นกังวลที่อยู่ภายในใจก็ลดลงเล็กน้อย เมื่อทุกคนขึ้นไปถึงด้านบนสุดของกำแพง การแสดงออกในครั้งแรกของถังซาน ไม่ใช่มองดูกองทัพของจักรวรรดิวิญญาณยุทธ แต่ค่อยๆเดินเข้าไปหาเสี่ยวอู เขาจับไหล่เสี่ยวอูเบาๆ พร้อมกับหมุนตัวนางไปรอบๆ แล้วให้นางยืนหันหลังให้กับเขา ถังซานจับผมเปียยาวของนางขึ้นมาอย่างปราณีต แล้วค่อยๆคลายมันออก จากนั้นหยิบหวีออกมา แล้วเริ่มหวีผมให้เสี่ยวอูอย่างอ่อนโยน ร่างกายของเสี่ยวอูสั่นเล็กน้อย ทุกคนที่อยู่ในบริเวณนั้นต่างเข้าใจความรู้สึกของพวกเขาสองคน จากนั้นหันหน้าไปยังทางอื่น ปล่อยให้ทั้งคู่ได้อยู่ด้วยกันในช่วงเวลาสุดท้ายของความสงบ ก่อนพายุขนาดใหญ่จะโหมกระหน่ำเข้ามา แสงจากดวงอาทิตย์ส่องมาที่พวกเขา เงาของทั้งคู่ทอดยาวลงบนพื้น ตั้งแต่ต้นจนจบถังซานไม่ได้เอ่ยพูดอะไรกับเสี่ยวอู เขาแค่อยากหวีผมและจัดทรงผมใหม่ให้กับนาง หลังจากหวีผมเสร็จ ถังซานพลิกตัวเสี่ยวอูให้นางหันหน้ากลับมา เห็นน้ำตาค่อยๆไหลออกมาจากดวงตาของนาง ถังซานจึงโอบกอดนางไว้แน่นพร้อมพูดขึ้นว่า ที่รักข้ารักเจ้า ร่างกายของเสี่ยวอูสั่นแรงขึ้น พร้อมกอดถังซานไว้แน่น ใบหน้าของนางซบไปที่หน้าอกของถังซาน พร้อมพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือว่า ถ้าท่านรักข้าจริง ได้โปรดให้ข้าอยู่ที่นี่เพื่อดูการต่อสู้ของท่าน ผลลัพธ์ในตอนจบจะไม่เปลี่ยนแปลง ไม่ว่าข้าจะอยู่ที่นี่หรือไม่ก็ตาม ถังซานมองไปยังเสี่ยวอูด้วยความตกใจ เขารู้ดีว่าเสี่ยวอูเองก็รู้ชัดเจนว่าเขาต้องการจะทำอะไร เขารู้ว่านางดื้อแค่ไหน เดิมทีเขาตั้งใจจะพานางไปอยู่กับพ่อของเขา แต่เมื่อได้ยินนางบอกว่าไม่ว่ายังไงผลลัพธ์ก็จะไม่เปลี่ยนแปลง และในที่สุดถังซานก็ไม่ทำเช่นนั้น อยู่ด้วยกันและตายด้วยกัน นี่คือสัญญาที่พวกเขามีให้ต่อกัน จากนั้นถังซานจูบไปที่หน้าผากของเสี่ยวอูอย่างอ่อนโยน ต่อมาร่างกายของถังซานกลายเป็นแสงสีคราม พุ่งออกจากอ้อมกอดของเสี่ยวอูขึ้นไปบนท้องฟ้า ในช่วงเวลาเดียวกัน ทางค่ายทหารของจักรวรรดิวิญญาณยุทธที่อยู่ห่างออกไปไกล มีคนสองคนเดินออกจากเต็นท์ สองคนนี้ย่อมเป็นปีปีตงกับเฉียนเหลินเซีย จากนั้นมีเงาสองร่างพุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้า ลอยอยู่กลางอากาศ แล้วเอ่ยขึ้นมาว่า นั่นคือถังซานจริงๆหรือ เมื่อเทพรากสดและเทพแห่งทูตสวรรค์มองเห็นเงาสีครามที่อยู่บนเส้นทางภูเขามงคล ก็อดไม่ได้ที่จะตกใจ มันเป็นไปได้อย่างไร แม้แต่ปีปีตงที่เป็นคนสุขุมและจอมวางแผนอย่างลึกซึ้ง ก็อดไม่ได้ที่จะตัวสั่น มันคือเรื่องจริง เทพสมุทรกลับมาแล้ว ถังซานจะประกาศการต่อสู้กับเทพรากสดและเทพแห่งทูตสวรรค์อย่างแน่นอน อาวซือขากับหนิงหลงหลงสูญเสียพลังวิญญาณไปชั่วคราว นั่นหมายความว่าถังซานจะไม่มีโอกาสฟื้นคืนชีพเป็นครั้งที่สองได้อีก และการต่อสู้ในครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายของพวกเขาทั้งสามคน ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นไงบ้างครับ สนุกไหมครับสำหรับเหตุการณ์ในคลิปหน้าก็จะเป็นการต่อสู้ระหว่างถังซานปะทะปีปีตงกับเฉียนเหลินเซีย ซึ่งจะเป็นศึกสุดท้ายของพวกเขาทั้งสามคนนะครับ เรื่องราวสนุกอย่างแน่นอนอดใจรอรับฟังได้เลยครับสำหรับคลิปนี้เสี่ยวเอ้อขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ